มาพ้อกันเมนูที่สอง ผัดผักบุ้งไฟแดง เอาพริกก่อนก็ได้ ต้องใส่พริกนำเด้อ บ่ใส่พริกมันสิบ่แซ่บ เฮ็ดอาหารบ่มีผิดบ่มีถูก แล้วแต่เรามัก เอาแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้น การพริกก่อนก็ได้เนาะ ลงไป ใส่ผักบุ้งไว้ <coughs> โอ้โห ไอเลยพี่น้อง กระเทียมได้ปะเนี่ย ตามด้วยหมูสับ หมูสับนี่โรยเลย ตามด้วยฝาเขียวนะ ฝาขาว ตามสูตร ตามสูตร ฝาเขียว ฝาขาว น้ำตาลจักหน่อย รสดี ใส่ตามใจ น้ำมันหอย ใส่หลายแซ่บหลาย ตั้งกระทะขึ้นมา ไฟแดงเฮา เรียบร้อย นี่เด้อ จะได้กินนำบ่